ค่ะ
อ่าดราม่าดราม่า
กับเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องดราม่าตรงนี้เรายังไงบ้าง
คนสุดท้ายแล้ว
เออเหลือคนท้ายแล้วเดี๋ยวมาพูด
ก็สำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะกี้อยากจะบอกว่าสำหรับคนที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วรู้สึกไม่สบายใจรู้สึกไม่ happy นะคะกี้ก็ต้องขอโทษสำหรับ content ที่เราอาจจะคิดน้อยเกินไปหรืออาจจะแบบไม่ได้ดูให้แบบถี่ถ้วนไม่ได้สกรีนกันอย่างดีมากพออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอโทษแต่ส่วนในเรื่องของกี้อ่ะกี้ก็
อืม
เหมือนที่กี้ลง IG อะเนาะเหมือนที่กี้ลง IG ขอแบบพูดตรงนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วกันว่ากี้ไม่ได้พูดถึงเบลล่า
อืม อืม อืม
แล้วตัวกี้เองกับเบลล่าเองก็คือไม่เคยมีปัญหากัน
ค่ะ
ทั้งในอดีตและปัจจุบันเราไม่เคยมีเรื่องกันไม่เคยทะเลาะกันไม่เคยมีอะไรกันเลย
อืม อืม เออ
ก็เลยอยากจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบลล่าเลยที่กี้แชร์คือกี้แค่ไม่ได้คิดที่จะแบบมาทำร้ายใครเนาะแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะมาแฉใครด้วยเราแค่พูดถึงประสบการณ์ที่เราเจอก็เหมือนบุคคลคนนึงอะค่ะว่าแบบว่าเรา
เออ อืม อืม
ในชีวิตนี้เราเจออะไรมาบ้างมันก็ต้องเจอทั้งคนดีทั้งไม่ดีทั้ง
อืม
มันเป็นปกติของชีวิตคนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบมาเล่ามาแชร์ให้ฟังว่าเราเคยเจออะไรบ้างแต่อย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้คิดที่จะทำร้ายใครเพราะว่าเราก็ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลย
เออ เออ
เราไม่ได้บอกใบ้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
อ่า
เราไม่ได้บอกใบ้ว่าอายุใกล้เคียงเราเราไม่ได้บอกใบ้ว่าเขาทำอาชีพอะไรเรา
อืม
ไม่ได้บอกใบ้อะไรเลยเพราะว่าเราก็ไม่ได้อยากจะ
เราก็ไม่ได้ชี้นำว่าเป็นใคร
เราใช่ เราไม่อยากจะชี้นำว่าเป็นใครแต่เราก็แค่เล่าว่าเราเจออะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าทุกวันเนี้ยเราก็
เออ พี่คุยกับเขาก่อน
แป๊บนึงนะพี่อาไปบอกให้
ข้างหลัง
ตอนนี้ฟังกี้ไม่รู้เรื่อง
ดังขึ้นเหรอ
เราสำคัญด้วย
ไม่ ให้พี่อาไปบอกให้ดังขึ้น
อ่ะ ต่อแล้วตอนนี้มีกี้ได้มีโอกาสได้แบบต่อสายตรงหรือคุยกับเบลล่าโดยตรงหรือยังว่าเอ้ยขอโทษนะ
อ่ะ เทคสองอ่ะ
ค่ะ
ที่ทำให้เบลล่าโดนพาดพิงอะไรอย่างเงี้ย
คือที่จริงตัวเบลล่าเองอ่ะเขาก็รู้อยู่แล้วว่า
เออไม่ใช่เขา
มันเกี่ยวอะไรใช่ว่าสิ่งที่กี้พูดอ่ะมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเพราะอย่างที่เราบอกว่า อยู่กันแค่สองคนแล้วเบลล่าก็รู้อยู่แล้วว่า
เออ
เราไม่ได้แบบ ไม่ได้เคยมีเหตุการณ์อะไร อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถามว่าก็เราก็มีส่งไปบอกเขา
เออ เออมีกังวลใจไหมกี้ว่าแบบว่าพอมันเป็นเรื่องราวเราโดนพาดพิงโดนโยงคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยเราจะมีปัญหากับเพื่อนในวงการหรืออาจจะมองกันผิดไป
คือที่จริง ของกี้อ่ะของกี้ส่วนตัวกี้รู้สึกว่ามันแทบจะโยงอะไรไม่ได้เลยเพราะว่ากี้ไม่ได้บอก
อืม ออกไป
ใบ้แล้วมันเป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แค่สองคน
อืม เออ
ใช่ก็เลยคิดก็เลย
เลือกที่จะมาโพสต์อะไรเงี้ยคือเราไม่อยากให้คนเข้าใจผิดไปมากกว่าเดิม
ใช่คือคนน่ะเข้าใจผิดเยอะเข้าใจว่ากี้อะพูดถึงเบลล่า
อืมอืม อืม
กี้ก็เลยวันนั้นก็เลยแบบตัดสินใจลงไปเลยเพราะว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อะใช่บางคนก็บอกว่าแบบไม่ทันแล้วบอกไม่ใช่ไม่ทันแต่ว่ามันไม่ใช่จริงๆ
เออ เออ
ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ถ้าใช่เราก็จะบอกว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยเรา
เออ
แต่ใช่แต่ว่า
ถ้าใช่เราก็จะไม่ปฏิเสธก็จะเงียบๆไป
ใช่แต่ว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆอะอันนี้คือแบบยืนยันว่าไม่ใช่
เออ
แต่พอใน
จริงๆ
เออ
เทปมันนอกจากคำถามที่มันมีคำถามฝั่งของนิวกับใหม่คนก็เลยไปมัดรวมกันว่ามันคืออีเวนต์เดียวกัน
อืม
ใช่คนอาจจะคิดว่าเหมือนแบบว่าเราพูดถึงเรื่องเดียวกันแต่ว่ามัน
หมด
อ่า
เป็นคนละเรื่องหรือบางคนอาจจะไม่ได้ดูเทปเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยดูที่แบบตัดมาเพราะว่าคำถามของกี้อะอยู่ท้ายๆเลย
อืมค่ะ
มันคนละคำถามที่แบบ
คนละ part
มันคนละ part คนละคำถามแยกกันอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แต่พอกลายเป็นประเด็นแล้วกี้เครียดไหมเพราะว่าก็จะโดนคอมเมนต์แบบแซะตลอด
อืม
คือเราก็ถามว่าเครียดไหมเราก็
เลย
เสียใจที่คนเข้าใจผิดอะเนาะเสียใจว่าคนที่เข้า
อืม
ว่าคนเข้าใจผิดคิดว่าเราแบบว่า คิดร้ายกับเขาหรือว่าแบบจะมาแฉคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเจตนาเราไม่ได้มีเจตนาที่จะมาทำร้ายใครหรือจะมาแฉใครหรือจะมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่บอกว่าเราก็มนุษย์คนหนึ่งอะเนาะเราก็มีการแบบ
อืม อืม
พูด แล้วมันเป็นคือกี้รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ของกี้
อืม
ที่ใช่ที่กี้เจอมาจริงๆถึงแม้ว่าในอดีตเราอาจจะเสียใจกับมันแต่ปัจจุบันเราก็แบบเราก็ไม่ได้เราก็ปล่อยผ่านไปแล้ว
ที่เจอมาจริงๆอืม
เราก็แค่แบบมาแชร์ให้แบบเพื่อนๆหรือคนอื่นๆฟังว่าเออแบบเราก็เจอนู่นนี่นั่นมานะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แบบว่า อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของเราเราไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่น
เออ อืม
นายกนายขอหรือแบบบ้านข้างบ้านมาพูดเมาท์อะไรอย่างเงี้ยมันคือเรื่องของเราแล้วอย่างที่บอกว่าเราอะไม่ได้
อืม ชี้นำ
ชี้ใช่เราไม่ได้ชี้นำเลยแล้วเราก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันแทบจะแบบ
อืม
มันแทบจะไม่สามารถโยงไปได้เพราะว่าเราไม่ได้
เออ
ใบ้อะไรเลยเราไม่ได้ระบุอะไรเลยอย่างที่บอกค่ะ
ระบุว่าเป็นใคร อย่างน้องใหม่เองเขาก็บอกว่าเขาส่วนหนึ่งคือเขาดีใจมากว่าแบบเพื่อนที่ร่วมแก๊งวันนั้นที่ถ่ายด้วยกันคือทุกคนแบบว่าค่อนข้างเข้าใจเพราะเขาก็กลัวว่าจะเป็นความผิดเขาที่แบบเอาคอนเทนต์นี้มาลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเขาก็กลัวว่าเพื่อนจะเสียชื่อเสียงเพราะเขา
ก็เขา
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็เครียดคือเขาอะเสพ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะเสพ social เสพ
เสพคอมเมนต์
social เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถามว่าเราดูไหมเราก็ดูนะแต่ถ้าพอแบบถึงจุดหนึ่งที่มันแบบ ที่เราไม่สามารถทำอะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือเราเข้าใจแล้วเราก็ยอมรับ
อืม
ในสิ่งที่เกิดขึ้นเราเข้าใจมากๆเลยไม่ได้เข้าใจอย่างที่บอกว่าถ้าแบบคนที่แบบเข้าใจผิดคิดว่าแบบว่าเราพูดถึงเบลล่าหรือว่าแฟนคลับเขาที่แบบไม่พอใจอะไรอย่างเงี้ยเราวันนี้เราก็แบบอยากจะขอโทษด้วยเหมือนกันนะว่า
อืม อืม
คือนอกจากว่าจะไม่ใช่แล้วเราก็ขอโทษที่อาจจะแบบทำให้แบบรู้สึกไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ หลังจากที่มันมี viral ออกไปแล้วเงี้ยค่ะที่เพื่อนๆหรือผู้ใหญ่ในวงการหรือในคนในช่องเงี้ยโทรมาหาเราเยอะไหม พอคนมันแบบไปเดาว่าเป็นคนนั้นแน่เลยคนนี้เป็นเหตุการณ์นั้นแน่เลยเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ย
คือถ้าเพื่อนที่สนิทสนิทแบบสนิทจริงๆอ่ะก็จะรู้อยู่แล้วเพราะอย่างเช่นในนู้นก็มีบอกอยู่แล้วว่าเราอะอัดเสียงอะเราอัดเสียงแล้วก็แบบมีแบบคือเอาตรงนะที่อัดเสียงนะไม่ได้เพื่อที่จะแบบว่า
อืม อ่า discredit
มา discredit หรืออะไรแต่ว่า มันเป็นเรื่องที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอกับตัวแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะอัดเสียงเอาไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้เก็บไว้จำอะว่า
อืม เออ
ในวันที่อยู่กันสองคนเขาไม่ได้น่ารักกับเราเพราะฉะนั้นในวันที่แบบว่าเวลาผ่านไปกี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าคนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่กี้อะเป็นคนที่พอเวลาผ่านไปแล้ว
อืม
คนคนนั้นมาแบบเป็นยังไง
อ่า
เฮ้ยทำดีกับเราอะแล้วเราลืม
เออ เออเออเออ
แล้วเราลืมอัดไว้อะเพื่อที่จะเตือนสติว่าอย่างโง่แล้วโง่อีกอย่างโง่ซ้ำโง่ซากใช่เพราะว่าเรา
เออ เออเออ
มัน
อ่ะเข้าใจว่าเวลาสมมติกี้จะสมมติจะ
อืม
ใช่
เล่าให้คนอื่นฟังเดี๋ยวคนอื่นหาว่าเราแต่งเรื่องอีก
แต่ว่าเราอะไม่ได้เราคือนอกจากเพื่อนที่สนิทจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะไว้ใจว่าเออเพื่อนเราแบบไม่ไปพูดต่อไม่ไปอะไรต่อแต่
ไม่ ได้มีความ
อืม
ว่าเราเองก็ยังไม่เชื่อหูตัวเองเหมือนกัน
อืมอืม
เราถึงขั้นต้องแบบว่ามาเปิดฟังอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะฉันเข้าใจในสิ่งเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
แล้วเราหัวเดียวเราก็ไม่ไหวเนาะเราก็ต้องให้เพื่อนมาแบบมาช่วยดูว่า
วิเคราะห์
วิเคราะห์หน่อยช่วยวิเคราะห์หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยืนยันเจตนาการอัดเสียงนะตอนนั้นของเราว่าเราไม่ได้มีเจตนาที่จะอยากเอามาแฉหรืออะไร
มาแชร์กัน
หรือแบล็กเมย์
เลยถูกไหม
มันที่มันเรื่องมันผ่านมาจะ10
ไม่ใช่
อืม
ปีแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้นั่นน่ะเราก็คงแบบว่า
ปล่อยนานแล้วเนาะ
ใช่แต่ว่าอันนี้คือ
ยังอยู่ไหมฮะ
เรายังร่วมงานหลังจากอัดเสียงเราร่วมงานกับเขาต่อไหม
ยังอยู่
อะไรนะคะ
พอเราอัดเสียงเสร็จหลังจากนั้นเราก็ยังร่วมงานกับเขาปกติ
คือที่จริงอะหลังจากนั้นน่ะเราก็มีแบบร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าเราอะรู้สึกว่าพอเหมือนเราเหนื่อยอะเราพูดตรงๆเลยนะเราเหนื่อยเวลาที่แบบข้างหน้าแบบ
อืม หน้าอย่างหลังอย่าง
เป็นหน้าเออแล้วพอแบบลงจากเวทีแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งหรือแบบพอไม่มีคนอยู่กันสองคนแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกเราเหนื่อยอะเพราะว่าชีวิตจริงคือในชีวิตเราเล่นละครก็แบบ
เออ อีกอย่างหนึ่ง เหนื่อยอยู่แล้วเป็นคนอื่นอยู่แล้วเนาะ
แค่เล่นละครก็เป็นคนอื่นมา
เออ
ในวันที่ไม่เล่นละครอะขอเป็นตัวเองบ้างเถอะอะไรอย่างเงี้ยเลย
เออ เขายังอยู่ไหมคะพี่
กี้กลัวไหมว่าการ
ก็คือไม่สนิทใจ
ไม่เดี๋ยวบอกแล้วไงว่าไม่ใบ้ไม่ชี้นำไม่ใบ้ไม่พูดวันนี้จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วนะเดี๋ยวหลุดไม่ได้
เออ ไม่ชี้นำ เออ
แต่คลิปยังอยู่ใช่ไหมคลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
พี่คลิปเสียงยังอยู่ใช่ไหม
แล้วก็เก็บไว้เตือนสติตัวเองค่ะ
ช่วยวิเคราะห์ไหม
ไม่ช่วยวิเคราะห์เนี่ย
พี่จะไม่ พี่จะไม่บอกใคร
หวังดีกับเรา
กี้กลัวไหมว่าการที่ออกมาพูดวันเนี้ยคนก็จะ
เฉยเลยอ่ะ
อืม
ไปแบบพูดอีกแล้วว่าคนนั้นคือใครอะไรเงี้ย
ขุดอีก บอกเขามาแจ้งให้ทราบว่าไม่ต้อง
ไม่มีทางไม่คืออย่างที่บอกกี้ไม่ได้ใบ้อะไรไม่ได้บอกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นเพศไหนอะไรยังไงกี้ไม่ได้บอกว่าอายุเยอะกว่าอายุเท่ากันหรืออายุน้อยกว่า
อืมอืม อืม อืม
หรือทำงานอะไรเราไม่ได้บอกเลยเพราะฉะนั้นมัน
กว้าง
มัน
กว้าง
มาก
กว้าง
มากมันกว้างมาก
แล้วกี้อยากยุติดราม่านี้ไงหรืออยากจะบอกอะไรคนที่เสพข่าวนี้หรือเขากำลังสนุกกับจอยกับดราม่านี้ไหม
พอเถอะ
เออพอเถอะ
เนาะให้มันจบ
เพราะอย่างที่บอกว่ากี้ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบว่าอยากจะแบบ อยากจะคิดไม่ดีกับใครอะไรเงี้ยเราแค่เล่าประสบการณ์ว่าเราเจออะไรมาบ้างเหมือนแบบเหมือนเราระบายกับพี่อ้อยพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม เออ
นึกออกใช่ไหมกี้ว่าทุกคนอะทำงานมันก็ต้องมีแหละ
เออเล่าเรื่องราวชีวิต
เราสู่กลาง
อะมันก็ต้องมีบ้างว่า
อืม
บอสไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่น่ารักอุ้ยคนนั้นเทคมันมีในทุกวงการอยู่แล้วเราก็แค่แบบ
อ่า
พูดในสิ่งที่เราเจออะไรอย่างเงี้ย
แล้วหลังจากนี้มันทำให้เราไม่เป็นตัวเองไหมพี่ถ้าหลังจากนี้เราต้องถ่ายคอนเทนต์หรือแชร์ประสบการณ์อะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยมันทำแบบกลัวหรือคิด
เราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเราก็จะระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าเราก็เข้าใจมันก็ถือว่าเป็นการสอนเราเหมือนกันว่าบางทีมันก็อาจจะไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สะตะ อืม อืม อืม
ใช่ก็ถ้าไม่ happy เราก็ขอโทษด้วยจริงๆ
ก็ขอให้ผ่านไปเนาะให้จบเนาะ
ใช่เพราะเราไม่ได้คือทุกคนที่ไปร่วมรายการวันนั้นไม่ได้มีใครมีเจตนาไม่ดีเลยใช่
โอเค ไม่ดี อ่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ